มึงจุดเด่นนะครับงัวตัวนี้คือมีความเป็นบามันสูงมากนะครับคือลึกนะครับวัวตัวนี้ลึกแล้วก็หัวโล้นหน้าตาสวยนะครับหน้าตาสวยหน้าตาดีนะครับลึกผสมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผสม68
ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับ เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ ผมกสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวอีกคอกหนึ่งนะครับพี่น้องครับต้องบอกว่าเจ้าของงัวนี่เพิ่นก็เคยเป็นคอลัมนิสต์นะครับดังเลยล่ะเกี่ยวกับเรื่องของงัวตะสมัยงัวหูสมัยบอยอุบลสมัยหัวโตพุ่นละครับพี่น้องครับมื้อนี้กะสิพาพี่พาน้องมาเยี่ยมมาชมงัวของอยู่คอกเพิ่นนะครับพี่น้องว่างัวที่เพิ่นเลี้ยงอยู่ในปัจจุบันนะครับเป็นสายพันธุ์หยังแล้วก็มีเปิดราคาให้พี่น้องฟังแน่นอนครับพี่น้องครับกับผู้ใดอยากจะได้นะครับพี่น้องครับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับที่จะไปใส่ให้ในเรื่องของบำรุงน้ำนมวัวนะครับมื้อนี้มีให้แน่นอนครับพี่น้องครับเอาราคางัวสิมาจังไดนะครับพี่น้องครับหรือความเป็นไปเป็นมาสิเป็นจังไดเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปพูดคุยกับทางเจ้าของคอกกันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับผมสำหรับมื้อนี้ก็อยู่ที่คอกงัวของกับผมเองนะครับหลายคนก็คือสิฮู้จักโตผมอยู่นะครับเนาะอาจารย์ไก่ อยู่ในวงการงัวหูมาก็เกือบ20 ปีนะครับก็เลี้ยงมาตลอดบ่เคยหยุดนะครับเฮาก็ปรับตามบริบทปรับตามสภาพนะครับพอดีมื้อนี้อ้ายบุญชูมาเยี่ยมมายามก็สิได้พาพี่น้องนะครับมาเบิ่งงัวอยู่คอกนะครับเพราะบางคนก็บ่ได้เป็นเพื่อนทาง Facebook ก็อาจจะบ่รู้จักนะครับแต่ว่าบางคนก็เป็นเพื่อนอยู่ก็อาจจะรู้จัก ไปเบิ่งกันเลยครับว่างัวเป็นจังไดแน่มื้อนี้มีทั้งหูมีทั้ง หูจัดจ้านนะครับระดับประกวดก็มีงัวผู้แล้วก็มีทั้งบามันนะครับมีหลายตัวเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับผม
ครับผม ครับเอาพิกัดตรงนี้อยู่บ้านหยังครับ
อยู่บ้านโนนนะครับบ้านโนนตำบลขำป้อมอำเภอวาปีปทุมพี่น้องมาจากสารคามกะเลี้ยวเข้ามาบ้านหนองหว่า
ครับ
3 กิโลนะครับแล้วก็สี่แยกแรกของบ้านเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยครับคอกงัวออกไกลมีป้ายบอกตลอดทางครับผมมาง่ายหาง่ายครับพี่น้องครับผม
ครับเอา
โอเคครับ
จะพาไปดูวัวของอาจารย์ไก่กันนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
อันนี้ละก็คือเพิ่นอยู่ในวงการงัวตั้งแต่สมัยงัวหูนี่ครับพี่น้อง20กว่าปีแล้วนะครับเนาะซึ่งเหลียวเห็นไปนี่ก็ยังมีติดของสายหูมานำด้วยครับพี่น้องครับ <laughs> นี่เนาะ
ทิ้งว่าได้มันเป็นโลโก้ส่วนตัวครับสำหรับงัวหู
ครับ
นะครับไอ้ตัวนี้เป็นแม่ลูกแรกนะครับผมสายเลือด มีสายเลือดของแดงลำพู
อ๋อครับ
นะครับแดงลำพูนั้นเป็นลูกเจ้าซัน
ครับ
กับ เจ้าเพชร
ครับ
นะครับจากพี่ปราโมทวาว่าฟาร์มหนองบัวลำพูนะครับดู เจ้าเพชรนั้นจะมีจุดเด่นอยู่ที่ใบอ่อนนะครับเดี๋ยวแพนกล้องทั้งหน้าครับไอ้ทั้งข้างลำตัว
ครับผม นี่นะครับ
นะครับแม่นี้เพิ่งผสมทองแท้ไปนะครับ
โอ้
อีกไม่กี่วันจะผ่านรอบกับทองแท้ซึ่งแต่ก่อนเป็นของโชคเนรมิตขายให้กับ
ครับ
นายกวิชาญ 1.5 ล้าน นะครับเจ้าทองแท้ลูกมาริโอที่หล่อมากนะครับโครงสร้างสูงใหญ่ตอนนี้ผสมไปนะครับรอผ่านรอบนะครับความสูงตัวนี้ก็ เกือบจะ160นะครับเป็นวัวที่สีเดียวนะครับเป็นวัวสีแดงนะครับแดงเข้มใบหูนั้น อ่อนนะครับใบหูอ่อนดีครับพี่น้องแล้วก็
ครับ
เนื้อโตจุดเด่นของเขาก็คือเป็นงัวที่สีสันสวยงามแล้วก็ทรงหางดีครับ
ครับ
ดูพ่วงหางนะครับพ่วงหางดีพ่วงหางงามนะครับถ่าย เนื้อโตดีนะครับวงข้อดีสีดีหนอกใหญ่ตามอัตลักษณ์ของงัวหูนะครับวงข้อดีสีดีแล้วก็ที่สำคัญงัวตัวนี้ใบหูอ่อน นะครับทรงลูกดีนะครับแม่หูแค่นี้แต่ลูกใบหูมาเยอะมาก นะครับตัวนี้ก็ความสูงก็เกือบ160นะครับตัวนี้ครับผม
นี่นะครับ
ครับ ยางครับบ่มีตำหนิหยังนะครับนมซีเต่าปกตินะครับ
ครับผม
ตอนนี้ผสมทองแท้แล้ว
ครับ
นะครับอีกสักครู่ไปเบิ้ง ผลงานเขานะครับผลงานของเขาลูกของเขา
ผลงาน ก็อยู่นี่นะครับเนาะผลงานเนาะ
ครับอยู่นี่ ครับผม
อันนี้เป็น ลูกของตัวนี้นะครับพี่น้องครับ
แมนครับเป็นลูกของแม่แดงตัวนี้นะครับกำลังกินน้ำอยู่พอดี
ครับผม
นะครับจริงๆแล้วงัวตัวนี้ผมซื้องัวจอยมาดิ แต่ว่ามาต้ม
โอ้ครับ ครับ
<laughs> ต้มตัวนี้แหละครับต้มสมุนไพรบำรุงน้ำนมให้เพราะว่างัวฝูงอยู่30 โตนะครับเป็นปล่อยอยู่ป่าอยู่โคกไว้นะครับบ่ได้กินหัวอาหารแม่นครับผม
โอ้ สมเพชรตัวนี้เห็นบ่ครับ โอ้นี่นะครับเดี๋ยว
พี่น้องที่เฮาที่ฮู้จักกันกับสิฮู้จักผมกับสิฮู้จักสมุนไพรตัวนี้นะเฮาต้มแล้วนมมันสิใหญ่นมมันสิแห้ง
เอาเรื่อง
ทุกตัวอยู่คอกได้ใส่ตัวนี้ครับผมอ่ะเขาคอกพอดีลูกเพิ่น
ครับ เรื่อง เขาพอดีลูกคนพี่น้องมาไหมลูก
โอ้แดงสารคามลูก ออกมาลูกล่ะแดงสารคาม
แดงสารคามนะครับตัวผู้เด้อผู้ใดอยากจะได้พอพันธุ์นะครับพี่น้องครับ
ครับ ครับออกไปทางพุ่น
ออกไปทางพุ่น การถ่ายคลิปของหมูชูกับเจ้าแบบเน้นธรรมชาติครับพี่น้องครับ
ครับ เบิ่งหนอกใหญ่ครับกำลังยืนรอเลยครับดอกใหญ่นะครับหนอกใหญ่ใบหูเดี๋ยวอยากให้เห็นทรงหน้าตรงนะครับ
นี่ ยืนหล่อเลย ครับเดี๋ยวจะไปใส่แม่เพิ่น
ต้องขออภัยพี่น้องเด้องัวพอดี บ่ได้ฝึกเขาลักประกวดนะครับแต่ว่าเราก็เลย
ครับ
การเป็นเชือกสิบ่ท่านเป็นเชือกปานใด นะครับสิบ่ท่านเป็นเชือกปานใดนะครับ แดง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 ทางนี้ลูกแดงแดง
ทางนี้ ซื้อแดงนะครับพี่น้อง
ครับแดงสารคามจุดเด่นของวัวตัวนี้คืออยู่ที่โครงสร้างตอนนี้อายุแค่4
นี่ แดงสาร
เดือน
4 เดือนนะครับพี่น้อง
ครับอายุแค่4 เดือนแต่ว่าโครงสร้างนั้นสูงใหญ่สีแดงเข้มเม็ดมะขามไข่2ใบเท่ากันนะครับสังเกตไข่ครับพี่น้องไข่2ใบเท่ากันแล้วไข่ดำตั้งแต่เล็กพิกเมนต์จะสูงนะครับวัวแบบนี้จะถ่ายทอด
ครับ ครับผม
ความเป็นวัวสีได้ดีมาก
ครับ
นะครับตะนอกสูงใหญ่แข้งขากระทู้ขาดีดูอยากให้เห็นใบหูนะครับใบหู แดงแดงออกมาลูกแดง
มาเร็ว
แดงแดง แดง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 
นี่ลูก
แดงอายกล้องบ่
ไปแล้วแดงไอ้กล่องพี่น้อง
<laughs> ขยับไปมันตีอะไรมาขยับมาทางพี่อะไรให้ผมอยากให้เห็นทรงหูจังหน่อย
ครับผม
ว่าตัวนี้จุดเด่นของเขาคืออยู่ทรงหู
อันนี้ คู่นี้นี่เปิดราคาให้แน่นอนอยู่ครับ
คู่นี้ 17,500ครับ
175,000นะครับ
ดูทรงใบไอ้ดูทรงใบดูใบเขาใหญ่ใบหยักสวยนะครับ
ผู้ใดมัก ครับ อันนี้ใบสวยใบ
แม่ลูก 17,500นะครับแม่ลูก
17 ฮะไอ
17,500
เป็นลูกของไอ้ตัวใดก็ครับ
พ่อของเขาเป็นงัวประกวดนะครับพ่อของเขาเป็นลูกแดงกาฬสินธุ์ตัวนี้มิสักเป็นหลานแดงกาฬสินธุ์
อ๋อร้านแดงกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับ
เป็นวัวประกวดอยู่ที่ภาคกลางนะครับ เสี่ยปราโมทซื้อพอประกวดได้แชมป์ที่ภาคกลางก็ซื้อไปคุมฝูง
ครับ
มีแม่บาซินอยู่ประมาณ30กว่าแม่นะครับคุมฝูง
โอ้ ครับ
ตัวนี้ บางคนเห็นอาจจะมองว่าเป็นลูกมาริโอแต่ไม่ใช่แต่ทรงใบมันเหมือนมาก
ทรงคือกันนะครับเนาะเบิ่ง
<laughs> เอาเบิ่งทางนี้ไอ้เบิ่งทางนี้ทรงใบ
ครับ นี่แหละพี่น้อง
ทรงใบนั้นเหมือนมาริโอมากนะครับชาวต่างชาติชาวกัมพูชานี่เห็นแล้วโอ้ลูกมาริโอใบจะหยักครับใบหยักดี
นี่นะพี่น้องครับ ว่าเป็นหนาลูก นึกว่าหนาลูกมาริโอนะครับเนาะ
แดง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 ลูก แดง
นี่นะครับ
แดงแดงเอ้ยอายุแค่4
หลานแดง
เดือนแต่โครงสร้างดีครับ
นี่เบิ่งพี่น้อง
แข้งขาดีนะครับ ส่วนตัวข้างๆกันนี้จะเป็นบรามัน
ครับ
นะครับบรามัน หัวโล้นแม่ของตัวนี้จะเป็นวัวที่ใหญ่มากนะครับ
ครับ
เป็นลูกสติงเลอายุตอนนี้ก็8 เดือนกว่าเกือบ9 เดือนนะครับสูงเกือบ140นะครับสูงเกือบ140นะครับ
อ๋อ 40 ครับ
เป็นวัวที่ เชื่องนิสัยดีหน้าสวยครับแม่เป็นวัวกระทบวัวหู
อืม
นะครับไหล่ผมเนี่ย140 นะครับไหล่ผมเนี่ย140วัวตัวนี้นะครับ
ครับ
ลูกสติงเล่8 เดือนกว่านะครับ
อ๋อครับ
ราคาเปิดไว้85เฉพาะช่วงระยะเวลาเดือนนี้ถ้าเลยนี้ไปก็ปรับตามสภาพดูกระทู้ขานะครับจุดเด่นของวัวตัวนี้อยู่ที่สีประการแรกคือสีแดงน้ำหมักสีแดงเข้มกระทู้ขาแข็งแรงนะครับพิกเมนต์ดีไม่มีด่างไม่มีกระไม่มีด่างนะครับหน้าเบ้าตาสวยนะครับวงคอสวยจะติดวงคอแบบอินดูเพราะแม่เขาเป็นวัวที่สูง165นะครับแม่เขา
ครับ ครับ โอ้ครับ
ตอนนี้ไปอยู่ที่ต่างประเทศ
ครับผม
นะครับ แข้งขาดีนะครับหน้าชีดกระชับดีนะครับหางดีนะครับงัวตัวนี้บ่มีตำหนิครับนมซีหัวหนาดีวงข้อดีนะครับเนื้อหนังเนื้อโตนะครับตอนซื้อมานี่หลอดท้องแม่อยู่ตอนนี้ใหญ่เร็วครับเนื้อโตดีครับนมซีหัว
นมซีหัว
ครับหน้าชีดสวยครับแข้งขาดีนะครับแข้งขาดี
ครับ อันนี้
หางดี
แดงทั้งตัวเลยเด้อพี่น้องตัวนี้เด้อ
<laughs> แดงเข้มครับแดงเข้มครับตัวนี้ครับผม
ผมมีจุดเลยล่ะ นี่นะครับ
ยืนสวยๆลูกยืนสวยๆดูขอบตาครับดูขอบตาเขาสวยเพราะเขาจะติดได้หน้าสวยความสวยมาจากแม่ที่เป็นวัวหูแม่เขาเป็นลูกเจ้าลักนะครับ
ยืนงามพร้อมพี่น้องตัวนี้ โอ้ครับ
แม่เขาเป็นลูกเจ้าลักนะครับตอนนี้ก็ขายแม่ไปแล้วแม่เขาสูงครับเดี๋ยวมีภาพให้ตอนท้ายคลิปครับหรือว่าตอน
เดี๋ยวแนบซะนี่ให้ก็ได้ครับ
อยู่ในคลิป ครับ
พี่น้อง
มีภาพแม่ให้ดูนะครับแม่เขาเป็นวัวโบดสูงใหญ่ครับวัวตัวนี้
ครับ ครับ
นะครับ
เอา
85นะครับวัวตัวนี้ กับโคนหางดีครับ
85,000 ครับผมเอาฝากเบอร์โทรศัพท์หรือช่องทางติดต่อนะครับ
หาง
ครับผม ครับผม
081-600-5507 นะครับเบอร์ในป้ายก็มีแล้วก็จำง่ายครับเบอร์
ครับ
081-600-5507 ครับเบอร์ผมนะครับผม
ครับผม งัวยังบ่หมดแค่นี้นะครับยังมีอีกนะครับ
บ่ทันเบิดครับเอาไว้คอกทั้งใต้บ้านมีอีกครับเพราะเนื่องจากว่าหมองนี้ครับแคบ นะครับสถานที่เฮามีจำกัดนะครับเอาไว้ทั้งใต้บ้านมีอีกเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งอีกครับผม
ครับ ครับ เดี๋ยวก่อนอื่นที่จะไปเบิ่งงัวอยู่ใต้บ้านเดี๋ยวเมื่อกี้พูดถึงเรื่องสมุนไพรข้างไว้ข้าไว้นะครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับเด้อ
ครับ
เรื่องของสมุนไพรบำรุงน้ำนมวัวนะครับของอาจารย์ไก่นะครับเดี๋ยวเบิ่งสรรพคุณมีอย่างแน่แล้วก็มันซอยในเรื่องไหนแน่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันหรือเผื่อ
ครับผม
มีผู้ใดสนใจนะครับ กะซื้อได้อยู่ไสแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเพื่อเป็นประโยชน์ต่อพี่ต่อน้องนะครับ
ครับผม จริงๆแล้วสมุนไพรตัวนี้เป็นมาตาบรรพบุรุษผมคือแม่ผมนะครับผม
ครับ
เริ่มจากการที่เขาเป็นตำรับยาโบราณเขาใส่กับคนผมเป็นคนแรกเอามาใส่เมื่อปี45 46เอามาใส่กับงัวนะครับผมเพราะว่า งัวกินผิดกินแพ้ไหมครับวันนี้พอต้มให้แล้วนมมันแห้งครับผมนมแห้งแล้ววันนี้งัวเขาปกตินี่ก็กินมันสิใหญ่เร็วเต้านมสิตุงเขาสิขับน้ำเข้าปลาขับของเสียออกจากมดลูกนะครับผมเฮ็ดให้แม่งัวขึ้นไวลูกงัวใหญ่เร็ว
ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับพี่น้องหลายคนเฮากะใส่กันนี่ดีอยู่แล้ววันนี้สิ่งที่หลังคลอดนะครับผู้ลางคนสงสัยว่ามดลูกงัวคือขดมดลูกงัวคืออักเสบ
อ่า
งัวคือลูกงัวคือบ่อ้วน บางครั้งนะครับการที่คลอดออกมาแล้วเฮาบ่ดูแลนะครับมดลูกก็เสี่ยงที่จะคดมดลูกก็เสี่ยงที่จะอักเสบเพราะว่าหลังคลอดแล้วถ้าหากว่ามีน้ำคาวปลามีของตกค้างอยู่ก็อักเสบแน่นอน
ครับ
นะครับไม่ดีมันจะเสียเวลาเสร็จแล้วบางที่นะครับงัวอาจจะไปกินของผิดสำแดงผมจะไล่ให้เบิ่งเด้อ
อืม อ่า
แม่ลูกอ่อนผิดสำแดงอีหยังหนึ่งใบค่อยครับ ใบค่อยกับผิดแต่ว่าแห้งสองหญ้ากินนี่สีม่วง
อืม
สามใบม่อน
ครับ
หรือที่เกี่ยวกับม่อนพวกดักแด้พวกนี้พิษอย่างแห้งบางตัวตกเลือดนะครับตกเลือดในมดลูกบักมี่ผักบุ้งมันแก้วมันสำปะหลังยากันยุงนะครับ
ครับ
ยาแก้อักเสบบางตัว
ครับ
นะครับพิษหลายตัวนมหายนมลด ซอยได้เบิดครับผมนมหายนมลดนมสีมาครับผม
ครับ ครับ อ่า
นมสีมานมสีแห้งลูกสีใหญ่เร็วโตเร็วแล้วก็หาวครับกระปี้กระเป๋าครับ
อืม
เมตาบอลิซึมดีเพราะว่าในน้ำนมมันจะมีเอนไซม์มีสารอาหารเยอะวัวถ้าน้ำนมดีโตเร็วแน่นอนครับผม
ครับ ครับ นี่
โอเคครับ
แหละผู้ใดมีปัญหาในเรื่องของน้ำนมงัวนะครับของแม่บ่ดีปานใดก็เอาตัวนี้ไปใส่เอา
ครับ ครับผม
ราคานี่ขายจังไดครับนี่
ปกติผมกะห่อละ200ใส่ได้2อาทิตย์ครับผม
ห่อละ 200เนาะ
ครับใส่ได้อยู่2อาทิตย์มือละ2รอบพุ่นนี่แปลว่าใส่ได้30เทื่อ
โอ้โห สุดคุ้มแล้วพี่น้อง
<laughs> คุ้มครับคุ้มครับส่งแฟนภาคอีสานมือเดียวถึงครับผม
ครับ ครับ แล้วมีไอ้ Facebook มี
<laughs> มีครับ
พุทธ
Facebook ข้าวบอยภูทรครับผม
คาวบอยภูทรนะครับ Facebook พิมพ์เข้าไปเลยครับพี่น้องนี่แหละ
ข้าวบอยภูทรอยู่ในป้ายนี่ก็มีแมนครับผมพี่น้องอยากลองอยากเปรียบเทียบความแตกต่างว่าใส่กับบ่ใส่มันต่างกันยังไงลองได้ครับผมลองได้ครับผม
นี่เบอร์โทรกับเบอร์นี่เลยครับพี่น้องเด้อ นี่นะครับอยากเอาไปลองใส่เลยก็ลองได้เด้อครับพี่น้องครับ
ครับพอแบ่งกันใส่ได้ครับผม
เอา สรรพคุณเกี่ยวกับบำรุงน้ำนมวัวเหรอครับวันนี้ในส่วนประกอบของตัวนี้มีอย่างไรครับ
โอ้มีเป็น10 โตนะครับ
โอ้สมุนไพรเนี่ยเนาะ
ผมขออนุญาตเพราะเป็นสูตรเฉพาะของผม
เป็นสมุนไพรนะครับพี่น้องครับ
ครับแม่นเป็นสมุนไพรล้วนๆครับผม
ผู้ใดอยากรู้รายละเอียดก็โทรสอบถามรายละเอียดอีกที่หนึ่งนะครับพี่น้องครับหลังไมค์เอา
ครับผมได้ ครับผม
นี่นะครับถ้าใครสนใจเอาไปลองได้นะครับเอาต่อไปสิพาไปเบิ่งงัวที่เหลือด้วยครับเด้ออยู่อีกคอกหนึ่งอยู่สวนหนึ่งนะครับพี่น้องครับ
ครับผม แมนครับ อีกประมาณจัก4
นี่
ตัวครับอยู่สวนทางหลังทางท้ายบ้าน
สี่ตัวกะสิ แดงๆแบบนี้ละแม่นบ่ครับ
แมนครับหัวโล้นเบิดครับผมครับมีลูกกระทบน้ำครับผม สิเป็นยังไงคอยไปเบิ่งกันครับผม
<laughs> นี่แหละครับ ครับ นี่แหละผู้ใดอยากจะได้นะครับจากคอลัมนิสต์นะครับที่อยู่ในวงการงัวนะครับพี่น้องครับมา20 กว่าปีแล้วพี่น้อง
ครับตะกี้ก็เขียนเพื่อนชาววัวไม่ลองไม่รู้นะครับเขียนคอลัมน์มือใหม่หัดเลี้ยงนะครับกับ
นี่ ครับ ก็คือ คนในวงการงัวสมัยงัวหูกะที่หูจักเบิดแหละพี่น้องครับตะกี้เนาะ
เขียนคอลัมน์พ่อพันธุ์ แมนครับผมตัวนี้จะใบอ่อนใบสวยครับจุดเด่นของเขาคือใบอ่อนใบสวยสายเจ้าเพชรคนเหลียงงัวหูสิรูดีครับ
ครับ
หน้าดีใบอ่อนใบสวยงัวที่ใบอ่อนๆแบบนี้นะจะส่งลูกใบเยอะนะครับจะส่งลูกใบเยอะเพราะว่าใบมันอ่อนใบมันสลวยครับ
ครับ
ใบตายภาษาวัวเขาเรียกใบตาย
โอ้
นะครับ
ครับ
หูตายครับผม
เอาตัวนี้ใส่ท้องแท้ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับใส่ท้องแท้ไว้ครับผม
ท้องแท้ผมก็เห็นมาแต่ตัวนี้น้อยจนประกวดได้แชมป์พี่น้อง
<laughs> รอครับพอพันรอครับท้องแท้ครับผม
รอแม่น ใหญ่ไว้งามเคยอีหลีตัวนี้
<laughs> แดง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  แดงเอ้ย ฮ้อนแดดอย่าเข้าคอกวะ
ผมมาเป็นลูกมาเร็วพี่น้องหันมาบอกตัวนั้น
<laughs> แม่นครับพลคนสิว่ามาริโอครับหูหลายไปเบิ้งหูอีกครับวะกลับไปเบิ้งหูอีกครับ
เบิ้งหูเบิ้งหูส่วนหน้าแม่นได้ดินะ แม่นครับ ใบยักษ์ๆนี่เนาะ
ครับ แดงเอ้ย แดง แดงยกหูลูก
นั่นแหละเบิ้งพี่น้องเบิ้ง
ยกหูหูสวยมากครับแล้วก็โบดลึกโบดเข้มครับดูสีแดงเม็ดมะขามนะครับแดงสารคามแดงเอ้ยแดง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 
แดงสารคามพี่น้องไปน้องเขาไป
ครับคือเสียห้อนแดดครับผม
ฮ้อนแดดครับผม เป็น
แดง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 กำลังยกหูงามไอ้แดง
นี่ครับ นี่เบิ้งทางนี้
แดงแดงเอ้ย
นี่เบิ้งพี่น้องเอาจะพาไปดูวัวกันต่อครับพี่น้องครับ
ครับ
ครับ เอานี่แหละครับพี่น้องครับกะสิพามาเบิ้งที่เด็ดที่ว่าอยู่ในสวนอีกนะครับพี่น้องครับอีกคอกนี่มีจะใหญ่ๆเลยนะครับเด้อนี่แหละงัวสาวสองตัวหัวโล้นๆนี่ครับพี่น้องครับนี่เด้ออันนี้ มาเบิ้งกันจังไปเบิ้งรายละเอียดกันนะครับเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ้ง ตัวใหญ่ๆทั้งนี้เป็นงัวเท่าโบดนะครับเป็นแม่ลูกนี่นะครับเด้อลูกมันอยู่ตัวนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ้ง ตัวนี้ก่อนนะครับจังมาเบิ้งตัวใหญ่ สาวๆ เนาะ จะพามาดูตัวนี้นะครับพี่น้องเอา จังรายละเอียดของงัวตัวนี้ครับอาจารย์
ครับตัวนี้เป็นลูกเจ้าลัก
ครับ
นะครับตัวนี้เป็นลูกของเจ้าลัก
ครับ
หรือลักอุบลนะครับของท่านสสชูวิทย์พิทักษ์พรพันรบเจ้าของเก่าบอยอุบลความสูง
ครับ
165นะครับความสูง165นะครับมีลูกติด1ตัว
คือลูก
ตอนนี้ผสม KF 68นะครับใส่ KF 68ไปผ่านรอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับแต่ยังบ่ทันได้ตรวจนะครับ
ครับ
อาจจะสูบในจังน้อยเพราะว่าลูกรีดนมครับแต่ว่ารับประกันความสูงความใหญ่นะครับขาบ่ทกขาบ่ถอน
ครับ
นมซีหัวนะครับ
ครับ
หน้าลึงกระชับนะครับโครงสร้างสูงใหญ่นะครับเบื้องแข้งเบื้องขาครับพี่น้องหน้าตาเพิ่นก็ดีกับบานกว้างวงข้อดียาง เดี๋ยวให้ยางเบิ่งจักหน่อยนะครับผู้หางก็ดีทรงลูกก็ดี
ครับผม
นะครับลูกเพิ่นก็อยู่นี่แหละครับลูกเพิ่นบังพ้นอยู่
ลูก ยังมีลูกสาวอยู่ทางนั้นนะครับเด้อเล่น
แมนครับลูกสาว CY 096 6 เดือน 6 เดือนเศษๆนะครับ
ลูกซีไว้ลูกสาวนะครับ6
ครับ
เดือนกว่าแล้วพี่น้องครับ
แมนครับผม 6 เดือนกว่าครับผมกำลังมาครับลูกสาว CY
นี่นะครับเด้อ
นะครับอ่ะไปเบิ้งลูกสาว
ลูกสาว
CY เลยต่อเลยก็ได้ครับเบิ้งแม่แล้วโอ้ใหญ่ครับครับแม่สูงถ่วมหัว
นี่นะครับ นี่นะครับลูกของแม่ไอ้โบดเมื่อกี้นะครับ
ครับ ครับตัวนี้ลูกสาว CY 096กับแม่โบทใหญ่ นะครับแม่โบทใหญ่แม่นี่นะครับนี่คือแม่ลูกนะครับลูกสาว
ครับ
CY 096เดี๋ยวขยับแม่ออกจะน้อยครับขยับแม่ออกจะน้อยขอเบิ้งลูกเด้อขอเบิ้งลูกงามๆให้เพิ่นเบิ้งเอามาเบิ้งทางพี่ครับผม ดูวัวตัวนี้จะติดลักษณะผสมผสานระหว่างบรามันกับบราซิล
ครับ
สิ่งที่ได้มาจากบราซิลก็คือโครงสร้างนะครับความใหญ่ นะครับส่วนสูงก็ประมาณ 125 นะครับ
ครับ
แข้งขานะครับแข้งขานี่สิใหญ่คักปานงัวผู้นะครับพี่น้อง
แข้งขาใหญ่ได้พี่น้องเด้อตัวนี้
เบิ้งแข้งขาเบิ้ง หนาชีดกระชับนะครับหนาชีดหรือหนาลึงกระชับนะครับดูเล็บสวยนะครับเล็บสวยแล้วก็นมนะครับนมซีหัวนะครับนมซีหัวปกตินะครับหัวโล้นเองธรรมชาติโคนหางใหญ่นะครับดูการเดินดูแข้งดูขานะครับจุดเด่นเด่นมากที่สุดนะครับจุดเด่นที่เด่นคักที่สุดของวัวตัวนี้ก็คือเรื่องโครงสร้าง
ขาใหญ่ ครับ
นะครับโครงสร้างเรื่องแข้งขาเพิ่นใหญ่ครับ
ครับ
คู่นี้เปิดราคาที นะครับ11นะครับ
110,000
ครับ
อ่ะนี่นะครับคู่แม่ลูกผู้ใดอยากจะได้11ต่อไปจะพาไปเบิ้งไฮไลท์ที่เด็ดใหญ่นะครับเด้อต้องบอกว่า เป็นบรามันลูกผสมตัวใหญ่ตัวถึกบึกมากนะครับพี่น้องครับบึกทั้ง2ตัวเลยนะครับเด้อนี่แหละของอาจารย์ไก่เพิ่นก็มีมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อเอาเริ่มจาก
นี่เป็นลูกของ YZ215 หรือโรเบิร์ต
โรเบิร์ต ครับ
นะครับอายุประมาณ 20 เดือนแต่ว่าขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้ว
ครับ
ผสมแล้ว นะครับเพิ่งผสมใหม่ๆยังไม่ได้ตรวจท้องนะครับ ผสม KF31 นะที่บุญชูเบิ้งทั้งนี่ครับเบิ้งแข้งขาครับจุดเด่นนะครับอย่างที่บอกพ่อแม่พี่น้องอย่างที่ไอ้บุญชูเราบอกนั่นแหละครับจุดเด่นของงัว มีเลือดนะครับที่มีเลือดกระทบก็คือ จุดเด่นของงัวที่มีเลือดกระทบก็คือใหญ่นะครับพี่น้องโครงสร้างสูงใหญ่ส่วนสูงตัวนี้นะครับ149นะครับวัดข้างล่าสุดได้149เกือบจะ
50
150นะครับเบิ้งแข้งขานะครับแข้งขาใหญ่นะครับโครงสร้างเบิ้งแข้งขาปันงัวผูนะครับหนาชิดกระชับกระทูขาตรงเล็บงามเล็บสวยนะครับผู้หางดีโค่นหางการเข่าหาง
ใหญ่
smooth ดีนะครับดูเบิ้งการเข่าหางครับผม กกหางนะครับกกหางใหญ่นะครับนมซีนะครับนมซีหัวนะครับบ่มีตำหนิหยังทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
ตัวนี้เปิดอยู่ที่10 กับ 5,000 นะครับ
แสนกับอีก 5,000 นะครับ
ครับผม
นี่แหละผู้ใดที่ผสมโรเบิร์ตไวเซส215ไว้นะครับพี่น้องนี่แหละผลงานออกมานะครับพี่น้องครับใหญ่ๆแบบนี้แหละนะครับเนาะอันนี้ใส่กับผสมกับ KF31 นะพี่น้องเด้อผสมไว้แล้วนะครับเนาะ นี่แหละวันที่ผสม27 ธันวาคม 64นะครับกำหนดคลอดกับ12 ตุลา 65นะครับก็รอรุ่นต่อไปครับพี่น้องครับนี่เอาส่วนหน้านะครับพี่น้องเบิ่งเอา นี่แหละ สวยๆใหญ่แล้วก็แดงดีนะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้
สีดีครับสีดีสีดีสีเข้มครับ
สี เข้มนะครับเนาะ สีแดงเข้มนะครับเนาะเอาตัวต่อไปครับบัดนี้ครับ
ตัวนี้เป็นลูกของ ฮุสตัน999 อดีตตอนผสมนั่นก็คือเป็นวัวของวิไลฟาร์มเดี๋ยวนี้ ขายแล้วนะครับเป็นลูกของฮุสตัน999
ครับ
นะครับเป็นงัว ครบ2 ปีพอดีนะครับโครงสร้าง
ครับ
สูงใหญ่นะครับความสูงที่วัดครั้งล่าสุด148นะครับ
ครับผม
148นะครับตัวนี้ อนาคตจะสูงขึ้นไปอีกอยู่ครับโอ้ห่าวจักน้อยครับห่าวจักน้อย
จักหน่อย
<laughs> มึงจุดเด่นนะครับงัวตัวนี้คือมีความเป็นบามันสูงมากนะครับคือลึกนะครับวัวตัวนี้ลึกแล้วก็หัวโล้นหน้าตาสวยนะครับหน้าตาสวยหน้าตาดี
เห็นไหมครับ ครับ ครับ
นะครับลึกผสมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผสม68นะครับใบผสมอ่ะกล่องแผ่นใบผสมเลยครับผมมึงการยืนครับมึงการยืนของวัวตัวนี้ไม่ต้องจัดทานะครับ
ผสมกับ KF68 นี่นะครับ ฮุสตัน 999/1 ตอนนี้ไปอยู่กับหนองแดงฟาร์มนะพี่น้องครับนี่แหละผสมกับ KF68 มีใบมีหลอดให้นะครับ ผสมวันที่ 17 มกราคม 65 นะครับกำหนดคลอดในใบกับ 27 ตุลาเนาะก็ต้องรอรุ่นรอบต่อไปครับพี่น้องครับนี่แหละใหญ่ๆบึก
สำหรับราคาที่เปิดนะครับเปิด11กับ 5,000 นะครับ
11 กับ
ตัวนี้
5,000
101,000กับ 5,000สำหรับผู้มักใหญ่ๆลึกๆนะครับพี่บุญชูแผ่นทั้งหางทั้งพี่ก็ได้ครับมึงเข่าหางกันเข่าหางของงัวตัวนี้ครับโค่นหางใหญ่
ครับ
กว้างลึกนะครับตัวหนาลึกนะครับเบื้องการเข่าหางครับผม
นะครับ เบื้องหลังนะครับหลังแตกเลยตัวนี้
ขวัญดีนะครับการเลี้ยงงัวงามเนี่ยให้พี่น้องเบื้องขวัญน้ำนะครับขวัญดีนะครับมีขวัญเดิมอยู่ใกล้ๆกับหนอก นะครับขวัญทั้งท้ายทั้งนี้ถือว่าขวัญบ่ค่อยงามปานใดหน้าชีดกระชับหน้าลึงกระชับแข้งขาดีนมดีนะครับผู้หางกระทู้ขาดีครับงัวตัวนี้นะครับจุดเด่นนั่นอยู่ที่ความลึกอย่างที่เห็นนะครับพี่น้องสำหรับราคาเปิดก็คือบอกพี่น้องไปนั่นแหละครับผม101,000กับ
ครับ ครับ
5,000 นะครับโทรมาต่อรองได้นะครับขันมัก
101,000
0816005507 นะครับอำเภอวาปีปทุมนะครับ
ครับผม
เอาเบิ้งให้น้ำใจเลยครับพี่น้องครับ
นี่ผู้ใดมักงัวงามพี่น้องมาเอาอยู่คอกของอาจารย์ไก่นะครับมีใส่ใหญ่ๆบึกๆทึกๆมาให้นะครับเนาะนี่หน้าอกกว้างบ่กว้างเบิ่งเอาครับผมนี่เห็นแล้วมักนะครับมาเบิ่งตัวจริงอยู่หน้าคอกอีกนะครับเนาะหนอกใหญ่เด้อครับเด้อตัวนี้ นะพี่น้อง
เง่าครับตัวนี้เง่าครับ
ใหญ่ยาวแล้วก็ลึกลึกมากนะครับพี่น้องตัวนี้เด้อ
<laughs> ลึกครับตัวนี้ขอบอกว่าลึกครับ
ตัวนี้ลึกเด้อครับพี่น้องครับเป็นงัวที่เนื้อหนังหนาเลยแหละตัวนี้ครับหนาลึกนะครับเนาะ นี่ นี่นะครับเอาไอ้เบื้องท้ายยางจักน้อยนะครับ ดูท่าเดินสักนิดนึงนะครับเนาะ นี่เบื้องท้ายยางพี่น้อง
ปลดเชือกยางกันนะ
เห็นชัดป่ะครับพี่น้องเอาแบบกลางทุ่งนานี่แหละครับผม นี่แหละ
บ่มีให้ครับงัวอยู่นี่บ่มีให้พองัวให้บ่เอามาขี่ใส่คอก
<laughs> ครับผม
<laughs> บ่มีให้บ่มีตำหนิ
เอา เห็นแล้วมาพี่น้องผู้ใดมักงัวใหญ่ๆนะครับเนาะ นี่เดี๋ยวรอให้แดดออกแค่น้อยกันครับพี่น้องครับนี่ก้อนขี้ไฟหน่อยก็มาบังจ่อย
ขยับลูกขยับขยับ
เดินเดินเดินนี่แหละ เอา นี่ไปเลยเอาไปใส่กันครับวันนี้ เอาไปใส่กันเลย ตัวใหญ่นี่ครับพี่น้องครับ นี่ เอามักตัวใดชอบตัวใดหรืออยากจะได้คู่แม่ลูกก็มีให้นะครับเด้อพี่น้อง นี่แหละ เห็นชัดไปครับพี่น้องครับ นี่ นี่แหละครับมื้อนี้ก็มีมาให้แค่นี้นะครับเนาะ อย่างที่บอกไปนะครับของอาจารย์ไก่สำหรับคอลัมนิสต์ เพิ่นก็มีนอกจากงัวแล้วก็จะมีสมุนไพรบำรุงน้ำนมนะครับพี่น้องครับ อยากจะได้แบบไหนโทรติดต่อสอบถามพูดคุยเข้ามาได้นะครับพี่น้องครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเนาะ
ครับ
อาจารย์ไก่ที่พามาเยี่ยมชมงัวสวยๆนะครับพี่น้อง นี่แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอพ่อไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ